สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเข้าครัวครั้งแรกเลยนะฮะเป็นการถ่ายคลิปทำอาหารครั้งแรกของผมเลยเดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำเมนู Chicken Alfredo นะครับหน้าตามันจะเป็นไงไปดูเลยครับก็นี่นะครับเราก็ทำแป้งสำหรับที่เราจะทำเส้นพาสต้าไว้แล้วก็ส่วนผสมก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำมันมะกอกก็เกลือแล้วก็ไข่ไก่อ่า แล้วก็นวดมันไว้แล้วก็ทิ้งมันไว้ครึ่งชั่วโมงอันนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนนวดเดี๋ยวเราจะถ่ายตอนรีดเส้นละกันครับต่อมาครับเราก็ Chicken Alfredo มันก็ต้องมี chicken ใช่ไหมครับวันนี้ chicken เราจะไป grill มันนะครับแล้วก็หมักไปเรียบร้อยเกลือพริกไทยแล้วก็ซอสปรุงรสต่างๆเดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบในเตาอบก็คือเหมือนการย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงก็คือเราจะไปย่างก่อนแล้วเราไปใช้เอาไปใส่อะไรเอาไปใส่ต่อนะครับนี่นะครับไก่ที่เราหมักไว้เดี๋ยวเราจะไปย่างตอนนี้เราวอร์มเตาอบไปเรียบร้อย นี่ครับเห็ดเชมปิยองเดี๋ยวเราจะมาหั่นกัน หอมแดงครับ นี่นะครับกระเทียมเดี๋ยวเราจะมา chop มันนี่วิธีการ chop นะครับ ส่วนผสมของมันก็จะมีเห็ดแชมปิญอง แล้วก็ garlic นะครับแล้วก็ shallot นะครับ แล้วก็เอ่อจะมี heavy cream ก็คือเพเอ่อมันก็คือครีมสำหรับทำอาหารแล้วก็มี อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำเส้นมันต่อเป็นรีดเส้นโอเคแล้วก็มีไก่ที่เรา grill ไว้เดี๋ยวเราไปดูกันครับตอนนี้ก็เราจะมารีดเส้นพาสต้ากันโดยเครื่องนี้นี่เอ้ วันนี้เราจะทำพาสต้าอะไรนะอะไรวะ Chicken Alfredo นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนสุดท้ายเป็นไง นี่นะครับเราก็ได้ พาสต้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นเส้นต่อเดี๋ยวผมจะต้องเอาไปรีดต่อให้มันเล็กที่สุดนี่อันนี้คือระดับแรก เราไปเอาไก่ย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเพิ่งออกจากเตาเลย บอกเลยว่าน่ากินมากสุดๆ นี่ เฮ้ เห็นไหม เดี๋ยวต่อมานะครับ เราก็จะเอาทุกอย่างประกอบเข้าด้วยกัน แล้วเดี๋ยวดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นไง ต่อมานะครับ เราก็จะไปลวกเส้นพาสต้าที่เราทำไว้ นี่นี่นะครับ เส้นพาสต้าที่เราเอ่อลวกเสร็จแล้ว หอม เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Chicken Alfredo ของเรานี่